สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกับจอยแล้วก็เพชรคาร์เซ็นเตอร์สาขาสามนะคะ สาขาสี่แยกโรบินสันจังหวัดกำแพงเพชรเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้นะคะจอยมีรถสวยๆมารีวิวให้คุณลูกค้าชมกันนะคะ เป็นรถเข้าใหม่นะคะ เป็นรถอเนกประสงค์นะคะสำหรับครอบครัวนะคะ ใครที่กำลังมองหารถใช้งานอยู่นะคะ แนะนำเลยค่ะเข้าใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยนะคะ เป็นตัวนี้เลยค่ะ เจ้า Toyota นะคะ Prius นะคะ ตัวนี้เป็นตัว TRD Sportivo นะคะ ปี สองพันสิบสอง นะคะ เป็นตัวไฮบริดด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมนะคะ ความพิเศษแล้วก็ความสวยงามของเจ้า Prius คันนี้นะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวมาเริ่มกันก่อนเลยนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ ตัวนี้นี่นะคะ เป็น อ่า กระจังหน้านะคะ เป็นสีดำนะคะ แล้วก็มีโลโก้ของ Toyota นะคะ แล้วก็มีขอบสีฟ้าอยู่ตรงโลโก้นะคะ ถ้าเห็นสัญลักษณ์แบบนี้นะคะ ง่ายๆเลยค่ะ เป็นตัวไฮบริดนะคะ มาดูไฟหน้านะคะ สำหรับตัวนี้นะคะ ไฟหน้าสวยมากนะคะ ไฟหน้าเป็นแบบ Dual Projector นะคะ สามดวงเรียงกันเลยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับนะคะ ไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ แล้วก็มีเขาเรียกว่ามีเป็น อ่า ที่นะคะ เป็นที่ฉีดน้ำนะคะ ตอนไฟหน้านะคะ ล้างไฟหน้านะคะ ล้ำไปอีกเลยนะคะ คันนี้สวยมากนะคะ เดี๋ยวพาไปดูความสวยงามรอบคันกันก่อนเลยนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ นี่เป็นตัว TRD Sportivo ค่ะ แน่นอนอยู่แล้วว่าล้อนะคะของเขาตัวนี้เป็น TRD นะคะ เป็นล้อแม็ก TRD จากโรงงานเลยนะคะ เป็นแม็กขอบ สิบหก นะคะ แล้วก็เป็นตัวไฮบริดด้วยนะคะ มี มีสัญลักษณ์ไฮบริดติดอยู่นะคะ กระจกมองข้างนะคะ สีเดียวกับตัวรถค่ะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะ ตรงกระจกมองข้างค่ะ มือจับก็เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีขาวนะคะ สีขาวมุกสวยๆเลยนะคะ เดี๋ยวพาไปดูด้านหลังนะคะ สำหรับตัว TRD นะคะ ที่จอยนำมาเสนอในวันนี้นะคะ ความพิเศษของเขานะคะ นอกจากจะมีแม็กคู่ตัวของ TRD แล้วนะคะ ยังมีชุดสเกิร์ตให้รอบคันด้วยนะคะ นี่ไฟท้ายสวยมากนะคะ ไฟท้ายดีไซน์สวยมากนะคะ โฉบเฉี่ยวมากๆเลยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ถอยหลังถึง สี่ จุดด้วยกันค่ะ ไม่ต้องห่วงนะคะ ไม่ต้องกลัวเลยเวลาถอยหลังนะคะนี่ เป็นตัวไฮบริดนะคะ ประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะคะ ด้านหลังสวยนะคะ มีไฟเบรกดวงที่สามด้วยนะคะ มีไล่ฝ้านะคะ มีที่ปัดน้ำฝนแล้วก็เสาอากาศปกติเลยนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวเปิดให้ดูภายในค่ะ บอกเลยนะคะว่าคันนี้นะคะ สวยจริงสวยจังนะคะ กว้างมากนะคะ นะเบาะสามารถพับได้นะคะ แล้วก็ช่องเก็บของด้านหลังนะคะ กว้างมากนะคะ ใครที่มีข้าวของเครื่องใช้เยอะแยะมากมายนะคะ แนะนำเลยคันนี้นะคะ เป็นรถที่อเนกประสงค์จริงๆนะคะ ให้ดูมีช่องเก็บของให้ด้วยนะคะ ด้านหลังนะคะ กว้างมากเลยนะคะ พรมยังสะอาดเอี่ยมอยู่นะคะ ปูพรมได้ให้นะคะ เบาะพับได้ด้วย เดี๋ยวจะจะพาไปดูภายในกันแบบแจ่มๆเลยค่ะสำหรับภายในนะคะ ถือว่าใช้งานน้อยเลยนะคะ มีกระจกนะคะ สามารถนะคะ ปรับไฟฟ้าได้ทั้งคันนะคะ ตัวนี้กระจกมองข้างก็สามารถปรับไฟฟ้าได้นะคะ แต่ว่าจะพับเก็บไม่ได้นะคะ ภายในนะคะ ใหม่มากเลย เป็นเบาะหนังนะคะ ทำความสะอาดง่ายๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราให้ดูคอนโซลตัวนี้นะคะ สำหรับคอนโซลตัวนี้ก็จะเป็นสีเทาดำนะคะทางด้านของห้องโดยสารก็เช่นกันนะคะ นี่นะ เราแถมพรมไวนิลให้รอบคันเลยนะคะ เบาะของเขาก็จะเป็นเบาะหนังเหมือนกันนะคะ มีลวดลายเหมือนลายน้ำเลยค่ะ แล้วก็จะมีช่องนะคะ เสียบ อ่า สำหรับใส่คาร์ซีทนะคะ ให้เด็กนะคะ เด็กใครที่มีแบบลูกเล็กๆนะคะ สามารถใส่อุปกรณ์เสริมได้เลยนะคะ นี่ จอยพาเข้ามาดูใกล้ๆนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ เป็นตัว TRD sportivo นะคะ ถือว่าเป็นตัวท็อปสุดรุ่นปี สองพันสิบสอง นะคะ เป็นโฉมแรกเลยนะคะ เกียร์ของเขานะคะ เป็นเกียร์อัตโนมัติ แต่ว่าเป็นเกียร์แบบเกียร์ไฟฟ้านะคะ เข้าเกียร์ง่ายๆนะคะ แล้วก็ขับสบายมากๆเลยนะคะ นี่คอนโซลของเขาตกแต่งมาได้อย่างหรูหรามากๆนะคะ แล้วก็มีนี่ค่ะ เป็นกุญแจ keyless นะคะเพียงปลายนิ้วสัมผัสนะคะ เวลาสตาร์ทนะคะ วิทยุคู่ตัวนะคะ สามารถเล่น เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เอ็ม พี สาม เล่นได้หมดเลย แล้วก็ตัวนี้นะคะ เป็น Air Auto ด้วยนะคะ พวงมาลัยค่ะ โอ้โห พวงมาลัยสวยมากนะคะ พวงมาลัยเป็นแบบ มัลติฟังก์ชันด้วยนะคะ สามารถเพิ่มเสียงลดเสียง แล้วก็ อ่า ตัวนี้นะคะ สามารถสั่งงานด้วยเสียงได้ด้วยนะคะ นี่ พวงมาลัยหุ้มหนังด้วยนะสวยมากๆเลยนะคะ ตัวนี้ระบบความปลอดภัยดีเยี่ยมนะคะ มีแอร์แบ็กถึง เจ็ด ลูกด้วยกันเลยนะคะ นี่วิสัยทัศน์มองก็โหกว้างขวางนะคะ หลังคายังสะอาดเอี่ยมอยู่เลยนะคะ นี่ มีไฟในเก๋งให้เรียบร้อยนะคะ สวยมากๆนะคะ ใครได้ไปนี่รับรองไม่ผิดหวังแน่นอน เดี๋ยวจอยจะพาไปชมหน้าปัดเรือนไมล์ใกล้ๆนะคะสำหรับหน้าปัดเรือนไมล์ของเขานะคะ เห็นนี่นะคะ สวยมากนะคะ เป็นแบบดิจิตอลนะคะ ตัวเลขนะคะ แสดงสัญลักษณ์ของความเร็วนะคะ น้ำมันแล้วก็เลขไมล์ค่ะ ตัวนี้นะคะ เลขไมล์เพียงแค่ หนึ่งแสนสองหมื่น กว่าโลเท่านั้นนะคะ เลขไมล์ถือว่าใช้งานปกตินะคะ แล้วก็เวลาสตาร์ท อันนี้สตาร์ทแล้วนะ เสียงเงียบมากเลยนะคะ อุปกรณ์ครบเลยนะคะ ในรถอำนวยความสะดวกนะคะ จอยแนะนำเลยคันนี้นี่ช่องเก็บของนะคะ มีนะคะ ครบเลยกว้างขวางนะคะ แล้วก็สะอาดเอี่ยมมากๆเลยนะ แอร์เย็นฉ่ำเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมเครื่องยนต์กันนะคะ ว่าคันนี้เครื่องยนต์เป็นอย่างไรบ้างค่ะ และทางด้านของเครื่องยนต์นะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินค่ะ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี นะคะ ตัวนี้นะคะ มีใช้งานควบคู่กับตัวแบตไฮบริดนะคะนี่ แบตไฮบริดดีอย่างไรนะคะสำหรับลูกค้าคนไหนที่ยังไม่รู้นะคะ ไม่รู้จักว่าการทำงานของไฮบริดนะคะ เป็นอย่างไรก็คือตัวนี้นะคะ เขาจะมีมีเขาเรียกว่ามีไดนาโมนะคะ ทั้งสี่ล้อเลยนะคะ ตัวไดนาโมก็จะปั่นนะคะ ปั่นแล้วก็อ่าเป็นการเก็บแบตเตอรี่ไปไว้ในท้ายรถนะคะ แล้วก็หลังจากที่แบตเตอรี่เต็มแล้วนะคะ แบตเตอรี่ไฮบริดเต็มแล้ว มันก็จะเปลี่ยนพลังงานเป็นพลังงานไฟฟ้านะคะ ซึ่งส่ง เขาเรียกว่าส่งผลให้นะคะ อ่า เวลารถวิ่งนะคะ ก็จะทำงานคู่กับ ไฟฟ้านะคะ ก็คือตัวไฮบริดตัวนี้นะคะ ทำให้เราประหยัดพลังงานมากขึ้นถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ หน้าเดิมนะคะ น็อตไม่เคยขยับนะคะ สังเกตดูว่ามีสติกเกอร์จากโรงงานครบเลยนะคะ แผ่นกันความร้อนอยู่สภาพเดิมนะคะ สมบูรณ์มากๆเลย สำหรับใครที่สนใจนะคะ เดี๋ยวจอยจะให้รายละเอียดไว้ท้ายคลิปนะคะ เดี๋ยว อ่า ใครที่อยากทราบรายละเอียดนะคะ เดี๋ยวลองมาฟังรายละเอียดกันดูนะคะ และสำหรับเจ้า Toyota prius หนึ่งจุดแปด นะคะ TRD sportivo ปี สองพันสิบสอง คันนี้นะคะ สงวนราคาค่าตัวของเขาก็อยู่ที่ สามแสนหกหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ไม่แพงอย่างที่คิดเลย มือหนึ่งนี่ป้ายแดงมานะคะ ประมาณล้านสองนะสำหรับคันนี้นะคะ สวยมากๆเลย เราไม่ขายนะคะ เราขายเพียงแค่ สามแสนหกหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ใครสนใจรีบจับรีบจองด่วนเลยนะคะ คันนี้เครดิตดีฟรีดาวน์ไปเลยนะคะ ส่งเพียง หกพัน กว่าบาทเท่านั้นนะ ลูกค้าสนใจรีบมาเลยนะคะ ที่เพชรคาร์เซ็นเตอร์สาขาสามนะคะ ตรงสี่แยกโรบินสันนะคะ จังหวัดกำแพงเพชร มาหาจอยได้เลยนะคะ ยินดีเลยนะคะ มาคุยเรื่องเอกสารนะคะ มาคุยเรื่องเงื่อนไขได้เลยนะคะ เรามีสถาบัน การเงินนะคะรองรับหลายสถาบันเลยนะคะ ลูกค้าไม่สะดวกมาลูกค้าต่างจังหวัดนะคะนี่ สามารถนะคะจองผ่านออนไลน์ได้เลยนะคะเรามีบริการไฟแนนซ์จัดสัญญาถึงที่เลยนะจ๊ะ และเป็นยังไงบ้างล่ะคะสำหรับ Prius คันนี้นะคะรถอเนกประสงค์นะคะสำหรับครอบครัวนะคะสภาพนี่ถือว่าเยี่ยมเลยนะคะใครสนใจรีบจับรีบจองรีบเข้ามาเลยนะคะแล้ววันนี้จอยและ เพชรคาร์เซ็นเตอร์สาขาสามนะคะก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่กับคลิปรีวิวรถสวยๆนะคะในโอกาสหน้าละกันนะคะวันนี้ลาละค่ะสวัสดีค่ะ